ยินดีต้อนรับเข้าสู่ OverGame อีกครั้งนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Soccer Super Star กันต่อนะครับ ในเลเวลที่ สิบเอ็ด นะครับผม อ่าลิเวอร์พูลนะครับ ยู สิบแปด นะครับ เจอกับเชลซีครับผม อ่า ไปครับ ส่งไปเลย ส่งให้เพื่อน ส่งให้เพื่อนครับ เพื่อนทำไง เพื่อนยิงเลยครับ อืมปัดลงมาได้ โอ้โห โดนสกัดออกไป ยังได้อยู่ครับ ยังได้อยู่ อืโดนสกัดไว้ครับ เอาใหม่ครับ เล่นใหม่เล่นใหม่ มาเล่นใหม่ ปึ๊บส่งไปนี่ครับปุ๊บ ส่งไปให้เพื่อนครับ ปุ๊บส่งไปให้เพื่อนก่อน จอจอครับจอจอยิงนี้ครับเรียบร้อยครับผมสุดยอดโอ้โห awesome ครับนาทีที่แปดสิบสี่ครับผม โอเคเรียบร้อยครับ level complete นะครับผมได้สามดาวนะครับผมไปกันต่อที่เลเวลสิบสองนะครับ เจอกับวัตฟอร์ดนะครับผมอยู่สิบแปดนะครับมาทุ่มไป ทุ่มครับอืมยังไงต่อ ลุกส่งให้เพื่อนครับ ให้เพื่อนโยนไปหน้าประตู โอ้โหโยนยาวไปครับอี เอาใหม่ครับ ลองเล่นใหม่ครับเล่นใหม่ดู ลุกไปครับ ส่งให้เพื่อนทางกาบขวาไปครับ เปิดมาหน้าประตูครับ ส่งไปที ยิงครับล็อกโอ้โหล็อกสวยงาม สวยงามยิงครับ เรียบร้อยครับสุดยอดโอ้โห เรียบร้อยครับเป็นประตูไปแล้วครับเลเวลหนึ่ง level complete ครับสามดาวอีกแล้วนะครับผมไปกันต่อกันที่ด่านที่สิบสามก็เลเวลสิบสามไปกันต่อ อ่าไปกันต่อครับอ่าเปิดไปทางกราบขวาครับ กราบขวาเปิดไปที่เสาสองครับ ลูกโมงสุดยอดครับสุดยอดเข้าไปแล้วครับยิงเข้าอีกแล้วครับ OverGame ครับเออทันเซอร์เนี่ยอุ้ยทันเซอร์มาอยู่ลิเวอร์พูลได้ไงไม่ใช่นะครับ <laughs> สามดาวผมไป อ่าได้ติดทีมชาติอังกฤษนะครับผมอ่าเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับติดทีมชาติอังกฤษสั้นแล้ว อ่าไปครับ อยู่ทีมชาติไทยติดทีมชาติอังกฤษได้ไงงงครับอ่าสงสัยอยู่ที่นู่นนานนะครับอ่าโอเคครับไปครับ ติดทีมชาติแล้วครับติดทีมชาติแล้วอ่าไปส่งไปให้คนนี้กัปตันทีมกัปตันทีมส่งไปอย่างนี้ทะลุช่องครับ ยิงเข้าไปเรียบร้อยครับโอ้โหสุดยอดครับเสียบเสาเข้าไปครับโอ้โหขัดรองเท้าหน่อยครับขัดรองเท้านะครับสุดยอดครับอ่าเรียบร้อยครับอ่าเรียบร้อย นะครับด่านที่สิบห้าครับผม ด่านที่สิบห้าครับอ่าไป โยนไปหน้าประตูครับ โมงครับ โมงให้เพื่อน เราพลิกตัวพลิกตัว ตัวยิงนี้ ส่งให้เพื่อนก่อน เพื่อนยิงไง โอ้โหจะยิงเอาดาวไม่ได้ครับเอาใหม่เอาใหม่ ไม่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 เอาใหม่ จะยิงเอาดาวไม่ได้ ยิงให้เพื่อนส่งมาอื้อหือ ส่งเข้าไปตรงนี้เรียบร้อยครับเรียบร้อยสุดยอดครับ สุดยอดครับแม่ เรียบร้อยถึงเราจะไม่ได้ยิงก็เถอะแต่เราทำทีมชนะแล้วก็ได้สองดาวครับผ่านไปไปด่านที่สิบหกกันต่อครับ ด่านที่สิบหกครับผมอ่าไปครับโยนไปหน้าประตู ปึ๊บอือล็อกหลบยิงครับส่งให้เพื่อนเนี่ยจอจอ จอจอต้องยิงทางนี้ซะแล้วอืมไม่ได้ดาวครับไม่ได้ดาวครับโอ้นาทียี่สิบแปดครับ ทำประตูเข้าไปครับ อ่าได้สองดาวครับเลเวลสิบหก ต่อกันที่เลเวลสิบเจ็ดครับเจอเบอร์ลี่ ยู สิบแปดครับ อ่าส่งครับส่งไป ส่งย้อนกลับมาครับ เอา ง่ายๆแค่นี้โอ้โหเอาใหม่ครับ โอ้จะแทกเข้าไป ไปเปิดไปหน้าประตูไปเสาสอง ทำการพุ่งตอร์ปิโดมงไป โอ้โหโดนปัดได้ครับ ไม่เป็นไรยังได้ยังได้ลูกบอลอยู่ยังได้อยู่แต่คืนกลับมา ทำการยิงเสียบมุมเข้าไปเลยครับสุดยอดครับโอ้โห OverGame ครับ เย้นี่คือท่าดีใจครับผมอ่าได้สามดาวครับผมเรียบร้อยครับด่านที่สิบแปดครับติดทีมชาติอังกฤษครับเจอกับสกอตแลนด์นะครับผม อ่าไปครับแทงทะลุช่องไปครับแทงทะลุช่องหลุดเดียวครับเดี๋ยวยิงไปเสียบมุมไหมเรียบร้อยครับได้ดาว powerful ครับ OverGame คนเดิมครับติดทีมชาติดีใจเหมือนเบคแฮมเลยครับผมแน่นอนจริงๆครับได้สามดาวครับเช่นเคย ด่านที่สิบเก้าครับเจอบอลมัดยูสิบแปดครับลิเวอร์พูล อ่าไปครับแทงทะลุช่องไป แทงทะลุช่องไปยิงหลุดเดียวหลุดเดียวหลุดเดียวเปิดไปหน้าประตูเปิดหน้าประตูเอ้ยยิงไหม ยิงไหม ยิงสิครับอย่างนี้ต้องยิงแล้วครับโอ้โหอย่างนี้ต้องยิงแล้วครับ สุดยอดครับ อ่าเป่านกหวีด จุดโทษครับจุดโทษเรายิงตรงไหนดี ยิงตรงนี้สิครับสุดยอดครับ อ่าคนเดิมครับ OverGame คนเดิมครับอ่าสุดยอดครับสองศูนย์ครับผม เรียบร้อยได้สองดาวครับอ่าด่านที่ยี่สิบครับเจอกับเลสเตอร์ ยู สิบแปดนะครับผม อ่ามาดูกัน อ่าโบกมือโบกมือซะเลย ทะลุช่องไปทางขวา อืมนี่ครับ พลิกกลับมาก็ยิงเสียบเสาสองเข้าไปครับลูกนี้สวยงามมากครับสุดยอดครับสุดยอดสุดยอดดีใจเหมือนเบคแฮมเลยครับโอ้โหสุดยอดเลยครับอ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนด้วยภาพช้าลูกนี้ครับสวัสดีครับ สวยงามครับดูพลิกครับพลิกแล้วยิง ยิงเข้าเสียบเสาสองเข้าไปครับสวยงามมากจริงๆอ่าไปครับ เรียบร้อยครับ สุดยอดครับอ่าโอเคปึ๊บ